สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมรถเกี่ยวข้าว ศักดิ์พัฒนานะครับผม คันนี้ลูกค้าฝากขายครับผม เผื่อว่ามีท่านใดสนใจ รถเกี่ยวข้าว ศักดิ์พัฒนา เอ้าสวัสดีพี่ สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านเลย ปีนี้เป็นไงน้ำดีไหม
ครับ
น้ำดีข้าวดี
ข้าวดี
โอ้โห
ครับ
เอ้าพี่ทำไมอยากขายคันนี้
โอ้คือว่า อ่า
เออ
ใช้
อืมอยากขายแล้วเพราะว่า รถเออ เราใช้งานก็พอสมควรแล้วครับผมอยากจะปล่อยให้ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้ครับผม คันนี้เป็นไงบ้างครับใช้เครื่องยนต์อะไร
เครื่องยนต์ ฮีโน่ เจ โอ แปด สี่
เจ โอ แปด ซี
สองร้อยสิบแรงม้า
สองร้อยสิบบ่
ครับ
อ๋อ J เจ ทู บ่ ว่า เจ วัน
น่าจะ เจ วัน ครับ เจ วัน
เจ วัน มั้งเนาะ
ครับ เจ วัน
เจ วัน ครับผมเอ้าแล้วจะยังไงเอาถอดออกจะเอาไปไหนนี่
อ๋อเอาไปเช็คเครื่องครับ
เอาไปเช็คเครื่องยนต์
ครับ ให้มันฟิตหน่อย
อ๋อ อ๋อให้ฟิต
ครับ
ก็คือเช็คใหม่เลยเนาะ
เช็คใหม่
นี่ครับก็ ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาเครื่องไปเช็คนะครับ รถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนา พร้อมเทรลเลอร์นะครับ
ครับ
เทรลเลอร์ก็เป็นเทรลเลอร์หัวยาวเนาะ
เอายาว
เทรลเลอร์หัวยาวครับผม เดี๋ยวมาดูบริเวณรอบรถเกี่ยวนี่หน่อย
ช่วงล่าง
ช่วงล่างของอะไร
ช่วงล่าง ของศักดิ์ครับ
ของศักดิ์
เกียร์เกียร์ศักดิ์ตัดช่วงล่างใหม่ทำใหม่
อ๋อของศักดิ์ใช่ไหมพี่
ครับ
ของศักดิ์เลยเนาะ
ครับ
อะไรนี่อ่ารุ่นไหนนี่อ่า สามเก้าสองสองหนึ่ง
อันนี้เกียร์
เอ็มเค เอ็น
เกียร์สองเฮกทีอ่ะ
สิบสอง เอช ที บ่
ครับ
อืม ช่วงล่างเป็นไง ช่วงล่างนี่ยังมีร้าวไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีร้าวเนาะ
ภาพดีมาก
สภาพดีมากครับ roller มันจะใหม่ๆหน่อย
ครับไม่
เพิ่งเปลี่ยนไปหรือเปล่า
เปลี่ยนปีที่แล้ว
เปลี่ยนปีที่แล้วเนาะ
ใช้ได้เกียร์ได้
ยังเกี่ยวได้อยู่ครับผมเปลี่ยนทั้งหมดเลยว่ะพี่ช่วงช่วงล่างเนี่ย
ครับ
โอ้ของใหม่ครับช่วงล่างนี่จบเลยเอาไปเกี่ยวได้เลยครับ นี่ครับ ช่วงล่างสวยตัวนี้กี่ข้อพี่นี่
ไอ สี่สิบหกข้อครับ
สี่สิบหก
โซ่
สี่สิบหกโซ่ใหม่แล้วเนี่ย
ครับโซ่ใหม่
โซ่ใหม่ทั้งทั้งทั้งหมดเลยไหม
สองข้างเลยครับ
สองข้างนี่เป็นโซ่ใหม่เลยครับของยี่ห้ออะไรเนี่ย
อันนี้ของ ของ
คัตสึบ่
สีฟ้า
สีฟ้า
ครับ
อ๋อทั้งสองเลย คือรถคันนี้ครับผมช่วงล่างใหม่หมด ใหม่หมดเลยโรลเลอร์ใหม่โซ่ใหม่ แล้วก็ตัวเดินก็เช็คหมดแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้คือวิ่งได้สบายครับถ้าเอาไปเกี่ยวก็คือใช้งานได้เลยนะครับผม
พร้อมใช้งานได้
อ่ะของศักก็ เอฟ ซี ศักใครที่เล่นศักครับมาดูได้ครับผมคันนี้ เครื่องยนต์เดี๋ยวเราเอาไปเช็คให้ครับรับรองเอาไปนี่คือพร้อมใช้เลยเนาะ
ครับพร้อมใช้เลย
เอาไปพร้อมใช้นะครับไม่ใช่เอาไปไม่ต้องไปซ่อมอีกนะ
ปั๊มก็เช็คให้ใหม่แล้วปั๊มไม่ปั๊มพวกอะไร
แม่ปั๊มอะไรเช็คให้ใหม่หมดครับ ตัวนี้ เออถ้ายี่ห้อ รหัสของตัวนี้จริงของอะไรพี่ มีไหม เค เอ็ม อะไร
เค เอ็ม สี่เจ็ด
เค เอ็ม สี่เจ็ด อ๋อนี่ครับ
จะมาทำช่วงล่างใหม่
มาทำช่วงล่างใหม่ช่วงล่างทำใหม่หมดเลย
ครับ
ของเก่าหรือออก
มันก็รื้อออก
อ๋อ
เลยเฉพาะเกียร์
เลยเลยเฉพาะเกียร์มันแล้วก็ปั๊มอะไรเครื่องยนต์
ครับ
อ๋อ กี่เม็ดพี่ปากเกียว
สามเมตรครับ
สามเม็ด ปากเกลียวสามเม็ดครับ ตัวนี้ เกลียวดันแล้ว
เร็วดัน
แต่ก่อนเป็นผุดโผล่ไหมพี่รุ่นนี้แต่ก่อนน่าจะเป็นผุดโผล่เนาะ
ครับใช่ ครับ
แต่ตอนนี้เป็นเกลียวดันแล้วครับตู้บรรจุข้าวได้
สองตันห้า
สองตันห้า ระบบข้าวก็ระบบแบบนี้นะครับผม เลทกี่ส่วนพี่เลท
เลทก็ บางส่วน
เลทก็ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ อ่ารีวิวคร่าวๆครับสำหรับท่านใดที่สนใจรถเกี่ยวข้าว ศักดิ์พัฒนาครับผมศักดิ์พัฒนา ระบบตัวนี้ โอเคอยู่เนาะ เอาพร้อมใช้งานครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวเช็คเครื่องอีกก็ใช้งานได้เลยนะครับผม ศักดิ์พัฒนา อืม เดี๋ยวดูเทรลเลอร์หน่อย เทรลเลอร์เป็นเทรลเลอร์หัวยาวครับผม เทรลเลอร์หัวยาว
หก บี จี เครื่อง
เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรง
ครับ
พวงมาลัยอะไรพี่
พวงมาลัยธรรมดา
ธรรมดาเนาะ เครื่อง หก บี จี ครับโอ้โหตัวนี้เป็นหน้ารุ่นใหม่แหละสวย เป็นหัวไม้ แบบไม่มีประตูรุ่นนี้ครับผม เพลาเพลาหน้านี่เดิมๆเนาะ
เด็กทิฟฟี่
เบรกกิฟี่ด้วย ภายในนะครับตัวนี้ใช้งานได้เลยนะเห็น
ครับใช้ได้เลย
เห็นขนในรถเกี่ยวเพ่งเจริญเนาะ
ครับใช่
ตัวนี้ นี่ ใช้แบตก็ใช้งานได้เลยครับผมอืม นี่ ตัวนี้ขึ้นไมโครได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ได้เนาะ
ครับ
สองร้อยได้ไหม
น่าจะได้
<laughs> อ้าวร้อยสี่สิบได้ครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ตัวนี้สองเพลาไหมนี่
เราเดียวครับ
เพลาเดียวครับเพลาเดียว อืม เพลาเดียวเพลาเดียว
ข้างล่างก็ คานไอบีม
ไอบีมลงล่างโอ้ แข็งมากครับ ยังไม่มีสนิมเลยนะ ไอบีม อันนี้เป็นบีมเลยเนาะ
ครับไอบีม
โอ้ ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะเนี่ยเป็นไอบีมด้วย ขึ้นขึ้นสองร้อยได้มั้งนี่
ครับนี่ไอบีม
เออ
นี่ว่าไอบีม
ไอบีมหมดเลย
แต่นี่ประกบ
อืม เอาเดี๋ยว ท่านใดที่ชมอยู่ครับผมอยากอยากได้รถเกี่ยวมือสองไปใช้งานนะครับ เอาป๋าเปิดเท่าไหร่
เอาสัก เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
ครับ
ก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองกันได้
เจ็ดสิบห้าพร้อมเทรลเลอร์เนาะ
ครับ
พร้อมเทรลเลอร์ครับ
เอาไปใช้งานได้เลย
เอาไปก็คือใช้งานได้เลยครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเครื่องยนต์ ไปทำใหม่
ไป
ฟิตใหม่
ฟิตใหม่ครับ
ฟิตใหม่ครับผม พร้อมเทอร์โบตัวนี้นะครับ ปั๊มของอะไรพี่ของศักดิ์ไหมหรือของอะไร
ปั๊ม
ปั๊ม
มอเตอร์
ตัวเดินอะ
ตัวเดิน ปั๊มสัก
ปั๊มศักดิ์เนาะ
ครับ
อ๋อปั๊มก็ถอดไปแล้วบ่โอ้ปั๊มอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
ปั๊มฝั่งนู้น
อ๋อปั๊มอยู่ฝั่งนู้นเออ
แม่ปั๊มใช่ไหม แม่ปั๊มตรงนู้นปั๊มมอเตอร์ก็ไดกิน
มอเตอร์ของไดกิน
ยี่สิบสอง
ห้องสิบสอง เอาสรุปแล้วก็คือเอาไปก็คือใช้งานได้เลยครับกลับขึ้นเทรลเลอร์กลับบ้านได้เลยราคา อ่า เจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบห้าครับ สนใจก็โทรมาสอบถามราคากันได้ครับผมศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับ ศักดิ์พัฒนานะครับมาดูได้ครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ก็มีแต่มาดูเนาะอืมใครสนใจจริงๆก็มาดูแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ มาดูแล้วก็มาต่อรองราคากันนะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบรถเกี่ยว อ่าศักดิ์พัฒนานะครับผม เจ็ดแสนห้าครับเอามาต่อรองกันได้ครับมาต่อรองกันเอา
พร้อมเทรลเลอร์
พร้อมรถเทรลเลอร์ครับ นี่พร้อมสะพานนะครับพร้อมสะพานขึ้นลงสบายนะครับผม อืม เอาขอบคุณคุณพี่มากครับยังไงก็ถ้าสนใจเนาะ
ครับ
สนใจก็มาดูครับผมแต่ถ้าไม่มีใคร สนใจก็เราก็จะเกี่ยวข้าวปกตินะครับของเราไปนะครับ แต่สำหรับท่านใดที่กำลังมองมองอยู่รถเกี่ยวราคาไม่แพงนะครับเอาไปใช้งานได้ ศักดิ์พัฒนานะครับผมก็
เกี่ยวปีหนึ่งก็ได้ทุนคืนเกือบทุนคืนละ
อืมเกี่ยวปีหนึ่งก็น่าจะได้ทุนคืนแล้ว
ครับปีที่แล้วก็ได้เป็นพันกว่าไร่คันนี้ครับ
นี่ พันกว่าไร่เลยบ่
ครับ
โอ้
ของของตัวเองด้วยนะดู
อืม
ครับ แต่ไม่ค่อยเสียปีที่แล้ว
ไม่ค่อยไม่ค่อยเสียเลยเนาะ
ไม่ค่อยเสีย
คือข้อดีอย่างหนึ่งคือโซ่อะไรใหม่แล้ว
ช่วงล่างทำใหม่หมดช่วงล่าง
ทำใหม่หมดเลยนะครับ
ไม่ใช่ของสัตว์
อืม
ช่วงล่างตัดทิ้งเลยแต่เกียร์
ตัดทิ้งเลยไม่ใช่ของศักดิ์เนาะ
ครับเหลือแต่เกียร์ของสัตว์
อ๋อ นี่ครับผม เอ้า ก็ฝากฝาก เอฟ ซี พี่น้องช่อง YouTube นะครับช่องเพจด้วยนะ เข้ามาดูมาชมนะครับถ้าชอบก็ โทรมาครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ โทรมา ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ